DSI ออกหมายเรียก แปด ผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวรับทราบข้อกล่าวหาในสัปดาห์นี้เอาละครับขยับนะครับล่าสุดนะครับ DSI ได้มีการออกหมายเรียก แปด ผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวรับทราบข้อกล่าวหาฟอกเงินในสัปดาห์นี้ สอบสอบสวนเส้นเงินนะครับสอบปากคำกลุ่มจัดหัวพลีชีพวอเตอร์โพยหัวแปดเดือนแปดเดือนพบกลุ่มแรกส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายทางภาคใต้ผู้สมัครสวสวตัวจริงพฤติการชัดเจน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้ดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษที่ ยี่สิบสี่ทับสองห้าแปด กรณีการสมคบกันในฐานความผิดฟอกเงินของบุคคลหรือคณะบุคคลที่กระทำความผิดฐานอั้งยี่ ตามมาตรา สองศูนย์เก้า แห่งประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องหรือคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวนานกว่า แปด เดือนนับตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม สองห้าแปด ซึ่งคณะกรรมการคดีพิเศษบอร์ดกคพมีมติให้รับเป็นคดีพิเศษโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้มีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องไปหลายร้อยคนมีการจัดทำเหตุการณ์จำลองทั้งสถานที่ใช้ในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวและขบวนการคัดเลือกพร้อมขอรับภาพเคลื่อนไหวจากกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุจากหลายหน่วยงานมีการตรวจสอบร่องรอยของทางการเงินพบว่ามีความเชื่อมโยงกัน หนึ่งพันสองร้อย คนจาก สี่สิบห้า จังหวัด อย่างไรก็ดีเพื่อพิสูจน์ทราบความสัมพันธ์ของกลุ่มขบวนการจึงได้มีการตรวจสอบข้อมูลทางโทรศัพท์และจากข้อมูลการสืบสวนก็พบว่ามีผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาเกี่ยวข้องในพื้นที่ สี่สิบห้า จังหวัด <coughs> ซึ่งเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพยาน แก่อดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมและเนื่องด้วยคดีมีพยานบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องค่อนข้างมากอธิบดีจึงมอบหมายให้กับหน่วยงานภายในสังกัดสิบกองคดีที่เป็นคณะพนักงานสอบสวน เร่งดำเนินการสอบปากคำพยานทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนให้แล้วเสร็จอย่างไรก็ตามต่อมาพบว่าบางรายจังหวัดอาทิจังหวัดบุรีรัมย์พยานกลับไม่ให้ความร่วมมือเข้ากับพบกับพนักงานสอบสวนและยังมีข้อครหาจากพยานในจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดขอนแก่นที่ทำหนังสือร้องเรียนมายังอธิบดีว่า ในการให้การถ้อยคำต่างๆกับพนักงานสอบสวนพยานอ้างว่าถูกข่มขู่บังคับให้รับสารภาพจนอธิบดีได้สั่งการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าถ้อยคำการให้การของพยานถือเป็นการให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนหรือไม่ เพราะครั้งแรกให้การอย่างหนึ่งแต่มาแต่มากับคำให้การในตอนหลังแถม รวมทั้งถูกข่มขู่บังคับการสารภาพเพื่อให้ถูกกันนะครับไว้เป็นพยานในคดีหรือไม่ ความคืบหน้าของกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าการสอบสวนคดีพิเศษที่ สองสี่ทับสองห้าหกแปด คดีอั้งยี่ฟอกเงินสวซึ่งดำเนินการมานานกว่า แปด เดือนภายหลังจากมีคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษได้ทยอยสอบปากคำพยาน หนึ่งพันสองร้อย ราย ซึ่งก็มีส่วนน้อยที่ให้ความร่วมมือให้ปากคำให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์สารภาพและให้การซัดทอดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนไม่เพียงแต่ยึดในคำให้การของพยานเท่านั้นแต่ต้องสอบสวนพิจารณาประกอบกับพยานหลักฐานเรื่องของเส้นเงินที่เป็นเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งค่อนข้างมีความสลับซับซ้อน รวมถึงการตรวจสอบพฤติกรรมสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างบุคคลโดยเฉพาะเหตุการณ์ช่วงก่อนที่มีการเลือกสวระหว่างการจัดการเลือกสวและภายหลังจากการได้รับเลือกเป็นสวกระทั่งพบว่ามีพยานหลักฐานเส้นเงิน การเงินอย่างชัดเจนและคำให้การซัดทอดของพยานบางรายที่บ่งชี้ว่ามีกลุ่มคณะบุคคลทางภาคใต้หรือเครือข่ายแปดรายมีพฤติการกระทำความผิดฟอกเงินซึ่งทั้งแปดรายค่อนข้างเป็นตัวการหลักสำคัญบางรายเป็นผู้สมัครสวบางรายเป็นสวตัวจริงโดยพนักงานสอบสวนนัดหมายให้ทั้งหมดทยอยเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาฟอกเงินภายในสัปดาห์นี้และสามารถให้การชี้แจงภายในวันดังกล่าวหรือแจ้งขอส่งเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในวันอื่นก็ได้ กรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยอีกว่าส่วนกรณีที่พยานในจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นเนี่ยได้ทำบันทึกคำให้การเพิ่มเติมเป็นหนังสือเพื่อกลับคำให้การถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยมีเนื้อหาสรุปว่าเป็นพยานที่เคยให้การต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษว่ามีการหัวการเลือกสวสมาหรือสมาชิกวุฒิสภาโดยมีบุคคลดังกล่าวและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแห่งหนึ่งรวมทั้งการรับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกล่าวหาว่าให้สนับสนุนกับผู้อื่นต่างให้กับสมาชิกวุฒิสภาโดยมีการจัดทำโพยหัวเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปด้วยความไม่สุจริตไม่โปร่งไม่เที่ยงธรรมโดยบุคคลดังกล่าวขอให้การเพิ่มเติมว่าคำให้การที่เคยให้การก่อนหน้านั้นเป็นคำให้ถ้อยคำที่เกิดจากการข่มขู่นั้นตามขั้นตอนของ DSI ก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงไว้ครบถ้วนโดยจะไปนำเอาบันทึกถ้อยคำให้การในครั้งแรกของพยานรายดังกล่าวมาเปรียบเทียบกับหนังสือร้องเรียนขอกลับคำให้การว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งผิดปกติอย่างไรบ้างเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่พยานและพนักงานสอบสวนผู้ที่ทำหน้าที่สอบปากคำด้วยเอาละครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามนะครับสุดท้ายว่าจะดำเนินการเอาผิดกับใครได้หรือเปล่าครับ